ใครที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไว้ปลายสัปดาห์หน้ารอเช็คผล สองจังหวัดสีแดงเข้มใหม่จะได้รับเงินเยียวยาหรือเปล่า ตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้อ้อยมีความคืบหน้าเกี่ยวกับท่านที่ไปยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไว้ มาแจ้งให้ทราบค่ะ ข้อมูลนี้มาจากการให้สัมภาษณ์ของโฆษกประกันสังคม เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ทางรายการ เอ็น บี ที รวมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ว่าคนที่ไปยื่นขอทบทวนสิทธิ์ของมาตรา สี่สิบ จะมีประมาณ ห้าพัน คน และคณะกรรมการทบทวนสิทธิ์ได้พิจารณาการขอทบทวนสิทธิ์แล้วค่ะ มีทั้งคนที่ได้รับสิทธิ์และไม่ได้รับสิทธิ์ และกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่จะไม่อยู่ในเงื่อนไข คือถ้าเป็นมาตรา สามสิบสาม จะไม่ได้อยู่ใน เก้า ประเภทกิจการค่ะ ส่วนมาตรา สี่สิบ จะไม่ได้สมัครและจ่ายเงินในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม และคนที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์เข้ามา ทางคณะกรรมการก็จะตัดออกค่ะ ซึ่งท่านที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไว้จะทราบผลในปลายสัปดาห์หน้าหรือปลายเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ ให้ท่านเข้าไปเช็คผลได้ทางเว็บไซต์ของประกันสังคม ซึ่งจะเป็นหน้าเดียวกันกับที่ท่านเข้าไปเช็คสิทธิ์ ถ้าท่านเช็คผลแล้ว ถ้าท่านได้รับสิทธิ์ ทางประกันสังคมจะส่งข้อมูลเพื่อนำไปตัดจ่าย และจะโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน ให้ท่านทุกวันพฤหัสบดีค่ะ ให้ท่านคอยเข้าไปเช็คยอดเงินในบัญชีทุกวันพฤหัสบดี แต่ถ้าท่านเช็คแล้วไม่ได้รับสิทธิ์ ทางโฆษกประกันสังคมแจ้งว่า จะมีการส่งอีเมลแจ้งว่าเพราะสาเหตุอะไรท่านถึงไม่ผ่านการทบทวนสิทธิ์ และจะถือว่าผลสิ้นสุดแล้ว และอีกข่าวหนึ่งที่จะแจ้งให้ทราบ จะเกี่ยวกับประกาศของสบคค่ะ ที่ได้ปรับลดพื้นที่สีแดงเข้มจาก ยี่สิบเก้า จังหวัดเป็น ยี่สิบสาม จังหวัด ก็จะมีบางจังหวัดโดนตัดออก ไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มแล้ว และใน ยี่สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มล่าสุด จะมี สอง จังหวัดที่เพิ่มเข้ามาใหม่ คือจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดนครศรีธรรมราช หลายท่านก็อยากจะรู้ว่าจะได้รับเงินเยียวยาหรือเปล่า ทางโฆษกประกันสังคมก็ได้แจ้งว่า ในตอนนี้ยังไม่มีโครงการเยียวยาเพิ่มเติมค่ะ ต้องรอทางกระทรวงแรงงานประชุมกับรัฐบาลก่อน ถ้ามีการเยียวยารัฐมนตรีกระทรวงแรงงานก็จะทำเรื่องเสนอสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม เพื่อที่จะขออนุมัติต่อไปค่ะ ในตอนนี้ใครที่อยู่ในสองจังหวัดสีแดงเข้มใหม่ อาจต้องรอนิดนึงค่ะ แต่ส่วนตัวคิดว่าท่านน่าจะได้รับการเยียวยา แต่ต้องรอทางกระทรวงแรงงานหารือกับรัฐบาลก่อน และหากท่านมีข้อสงสัย สามารถฝากคำถามของท่านในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ